You have proved that you fight well. Now you can join us.
Keep cuts. Wake up, check your phone, ignore the alarm.
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ อุ๊กลงสกินแคร์แล้วก็ครีมกันแดดแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับในตอนเช้านะคะ รวมถึงลิปมันก็คือโบกแล้วเรียบร้อย ตอนนี้นะคะ อุ๊กไม่ได้ใช้รองพื้นกับการแต่งหน้านะคะ มาประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วนะคะ เป็นของศรีจันทร์นะคะ สองเบอร์ แล้วก็ของ Maybelline นะคะ เบอร์ สิบห้า ของศรีจันทร์นะคะ อุ๊กใช้เบอร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ กับเบอร์ หนึ่งสองศูนย์ นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงกันเลย เอ่อ บริเวณที่เป็นช่วงแบบใต้ตา ร่องจมูก จะลงไปก่อนประมาณนี้ น่ากลัวปะ เสร็จแล้วก็เริ่ม blend กันเลยนะคะ อุ๊กใช้ฟองน้ำของ Real Technique นะคะ คือพอไม่ใช้รองพื้นแล้วอะ อุ๊กก็รู้สึกว่า คือรู้สึกว่าปกปิดแค่นี้ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย อีกอย่างหนึ่งก็สบายผิวดีด้วย แล้วก็อุ๊กสังเกตเวลาแบบใส่หน้ากากอะ มัน มันหลุดน้อยกว่าแบบที่เราโบกทั้งรองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์พร้อมกันด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อุ๊กใช้เบอร์ หนึ่งสองศูนย์ กับการแต้มบริเวณที่อุ๊กมีรอยหรือว่าจุดด่างดำต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีรอยบางๆนะคะ แบบว่าไม่ได้เป็นจุดแบบสีดำเข้มมากนะคะ คอนซีลเลอร์ตัวนี้ก็เอาอยู่อยู่นะทุกคน พอใจแล้วกับการปกปิดนะคะ แล้วก็คือผิวมันก็อาจจะเห็นรอยบ้าง แต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะ มันโอเคแล้วนะคะสำหรับ everyday look ทีนี้สิ่งที่อุ๊กต้องการจะเพิ่มคือความ bright ที่ใต้ตานะคะ อุ๊กจะใช้คอนซีลเลอร์ของ Maybelline Fit Me เบอร์ หนึ่งห้า นะคะ แต้มลงไปเฉพาะบริเวณที่ใต้ตาหรือว่าใครที่แบบอย่างอุ๊กอะหน้าผากแบนใช่ปะก็จะแต้มตรงกลางด้วย นิดๆหน่อยๆอย่างนี้ เพื่อ bright up หน้าเหมือนเป็นการไฮไลท์แบบธรรมชาตินะคะ แบบหนึ่งเราจะเห็นเลยว่าใต้ตาอุ๊กอะค่ะ ข้างเนี้ยมันจะ bright ขึ้นมาเลย นี่นะคะ ตอนนี้นะทุกคนคืออุ๊กกำลังแบบอยากจะปรับไลฟ์สไตล์นะคะ ในการนอนและการตื่น นอนให้เร็วขึ้นและตื่นให้เช้าขึ้นนะ ใครมีแบบ advice นะคะ ในการที่จะปรับไลฟ์สไตล์ได้ก็คือแนะนำอุ๊กมาได้เลย ครีม contour กันนะคะ อุ๊กใช้ Maybelline Fit Me เบอร์ ห้าสิบ นะคะ สีคาเฟ่ อันนี้อันนี้อุ๊กก็จะ dot ลงไป อุ๊กใช้ไม่เยอะเลยอะ แล้วก็ตามที่หน้าผากนะคะ คือด้วยความที่อุ๊กหน้าผากแคบอะทุกคน อุ๊กก็จะ dot ด้านข้าง แต่ว่าเว้นตรงกลางหน้าผากเอาไว้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ช่วงจมูกค่ะทุกคน เบาๆพอนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะเข้มเกิน จริงๆแล้วหลังๆมาเนี้ย อุ๊กก็ชอบนะ การแต่งหน้าแบบที่ เอ่ ค่อนข้างมินิมอลหน่อยอะเพราะว่ารู้สึกว่ามันทำให้ตัวเองอะดูแล้วแบบอ่อนเยาว์ขึ้นอะก็คือเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมว่าทำไมหลายๆคนที่แบบ รุ่นพี่อะไรเงี้ยที่แบบมาอาจจะมีอายุนิดนึงแล้วเขาแต่งหน้าแบบมินิมอลแล้วมันดูดูดีดูเด็ก คือแต่งแบบ คือมันไม่ใช่ว่าธรรมชาติอะนะทุกคนแต่คือมันแต่งแบบ เอาที่เอาที่จำเป็นอะเออคือแบบไม่เยอะอะ มันก็ทำให้เราแบบดู younger ขึ้น อันนี้จมูกนะคะ แล้วอูก็จะลากมาตรงถึงแบบบริเวณตานิดนึงอย่างนี้ด้วย โอเคทีนี้เอ่อสำหรับการแต่งหน้าของอุกในช่วงนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างอินกับพวกอะไร product ที่เป็นครีมนะคะ ก็จะชอบพวก blush on cream หรืออะไรเงี้ย หรือว่าใครที่มีลิปสติกก็คือเอามาใช้ได้นะคะ อย่างที่คงเห็นในลุคนี้นะ อุกจะแต่งเป็นลุคแบบ cool tone นะคะสำหรับใครที่เป็นสายเกาอ่ะ น่าจะคุ้นชินกับคำว่า warm tone makeup หรือว่า cool tone makeup นะคะ warm tone ก็จะเป็นสีไปออกแนวโทนอุ่นที่ทำให้เรารู้สึกถึงความอบอุ่น สีออกโทนส้มน้ำตาลอมเหลืองเหลืองส้มส้มแดงแดงไปทางโทนนั้น ส่วน cool tone ก็อาจจะเป็นโทนสีชมพูที่แบบมีความแบบไม่ใช่ชมพูพีชหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นชมพูแบบให้ความรู้สึกเย็นหรือแบบความ dusty หรืออะไรอย่างงี้นิดนึง ซึ่ง cool tone makeup อะมันก็จะช่วยให้ feeling ของ makeup ของเราอะมันดูแล้วแบบค่อนข้าง modern ขึ้นวันนี้แก้มนะคะ อุ้ยอยากจะใช้เป็นโทนเบอร์รี่นะคะ ซึ่งเป็นโทนเบอร์รี่แบบที่ออก cool tone เบาๆ หรือออกเป็น neutral นะคะ ไม่ warm มาก แต่ว่าอุ๊กใช้ลิปสติกนะคะจาก Estee Lauder เบอร์ สามหนึ่งห้า นะคะ รุ่นนี้ เอ่อ แท่งมันจะเป็นแบบนี้นะคะ อุ๊กก็คือจะแตะไปที่แก้ม แต่ด้วยความที่สีมันเข้มมากนะคะทุกคน เราก็จะใช้แค่นี้พอนะคะ เนี่ย แค่นี้เอง แค่นี้เพียงพอแล้ว เชื่ออุ๊กแค่นี้ สำหรับลิปสติกสีเข้มๆนะ ใช้แค่นี้ แล้วก็ ความชอบของอุ๊กช่วงนี้ก็คือจะชอบให้มีสีตรงสันจมูกด้วย อุ๊กก็จะแตะไปประมาณนี้นะคะ blend เลยเดี๋ยวเนี่ยอุ๊กจะให้ดูว่า แค่นี้ก็คือ ก็คือพอแล้วนะคะ เพราะว่าสีมันสดอะ พอเกลี่ยมาแล้วมันก็จะพอดี นี่นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ตอนนี้อุ๊ก love ตัวนี้มากนะคะ ก็คือครีมไฮไลท์หรือเป็นแบบ gloss highlight นะคะ จาก Refy Beauty นะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้อุ๊กจะมีรีวิวนะคะ Product จาก Refy Beauty ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ ชอบไปจนถึงแบบความมินิมอล ความเรียบง่าย ความ simplicity ของเขานะคะ feel แบบดูดิ คือแบบ metallic มากๆนะคะ อันนี้เนี่ยอุ๊กก็จะ warm นะคะ อยู่ที่ โอ้โห คือสีคือแบบว่า เงาแบบ reflection มาก พวกไฮไลท์เงาๆแบบเนี้ย หลายยี่ห้ออะ พอทาไปแล้วมันจะรู้สึกถึงความ metallic แต่ตัวเนี้ยไม่เป็นนะทุกคน คือเงาแบบเหมือนพวกอะไรที่ metallic แต่ว่าตัวนี้ไม่ metallic เลย เนี่ยแล้วพอเราแต้มไปปุ๊บแก้มอุ๊กคือดูแล้วแบบ เงามากๆทุกคน แต้มไปตามจุดไฮไลท์ต่างๆนะคะ สีของอันเนี้ยมันจะออกทองทองนิดนึงทุกคน แต่ว่า เอ่อ มันมีเฉดเดียว หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันดูแบบเป็นสีทองแบบเข้มมากอะ แล้วถ้าคนแบบผิวขาวมากๆมาใช้แล้วมันจะแบบดูเป็นปื้ดทองทองหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ แต่อุ๊กจะบอกว่าพอทาไปแล้วที่ผิวอะ มัน มันใสอะ มัน transparency มัน leave ไว้แต่ความแบบ ความ glow ที่ออก ออกทองแค่นั้น แต่คือว่ามันไม่ได้แบบทำให้ผิวเราดูแทนขึ้นอะไรเงี้ยแต่อย่างใดเลย ก็คือคนผิวขาวใช้ได้มัน universal จริงๆทุกคน แนวนะคะ Beauty ที่เป็นแบบ Sculpt Stick อย่างนี้นะคะ สี Sculpting แล้วก็เอานิ้วมือวนที่ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ แล้วก็แต้มเข้าไป ตัวนี้ของ Chanel เนี่ย ความวาวจะสู้ตัวเมื่อกี้ไม่ได้ แต่ว่ามันจะให้ความ gloss แล้วก็ bright ขึ้นนะคะ เนี่ย เราก็จะเห็นเลยนะคะ ตอนที่อุกแตะว่าผิวมันจะดูไอ้นี่ขึ้น ตาวันนี้นะคะ นั่นก็คือจาก Romance นะคะ เบอร์ ศูนย์สี่ พาเลตนี้ในการสร้างโครงคิ้วขึ้นมาก่อนนะคะ ลูกจะใช้สีที่สองนะคะ สีนี้แถวบนนะคะ กับสีสุดท้ายนะคะ แถวบนแตะผสมกันนะคะ แบบนี้ใช้คิ้วแบบฝุ่นนะคะ มันให้ความแบบเป็นธรรมชาติด้วยนะคะ นี่ได้โครงคิ้วมาแบบเอาแบบคร่าวๆก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาใช้ดินสอเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ดินสอเขียนคิ้วนะคะ เติมรายละเอียดในส่วนที่หายไปที่แบบอายแชโดว์แบบฝุ่นมันยังเก็บได้ไม่เนียบนะคะ แค่นิดเดียวพอนะคะ เสร็จแล้วอุ้มมาใช้ product ที่ชอบอีกตัวหนึ่งตอนนี้นะคะ น่าจะทุกคนน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วนะคะ ของ Refine Beauty Brow Sculpt นะคะ ก็ใช้ตัวที่เป็น wax นะคะ สิ่งที่อุ๊กชอบที่สุดในนี้นะ ก็คือตัว applicator ที่เดี๋ยวอุ๊กจะใช้ เดี๋ยวอุ๊กปัด brow wax ขึ้นไปนะคะ ตั้งใจไว้ขนคิ้วไว้ให้มันแบบรกๆเลยอะ แล้วก็คือจะเพื่อแบบอยากได้คิ้วแบบฝรั่งอะ แบบที่ขนคิ้วยาวๆ มันดีมากอะตัวเนี้ย แต่อุ๊กชอบใช้ฝั่งด้านบนนะคะ ที่เป็นแบบหวีที่เป็นขนๆ อุ๊กรู้สึกว่ามันเก็บขนคิ้วได้แบบว่ากริบมาก เดี๋ยวอุ๊กจะแบบอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวอุ๊กจะมีคลิปนะคะ มาทำรีวิว Product นะคะ จาก Refine Beauty นะคะ หลายๆตัวเลย ก็ เพราะว่าอุ๊กชอบแบรนด์นี้นะคะ ตั้งสมหือมาก โอเค ไอ้ผิวก็คือให้ดูค่ะ มัน glass skin มากทุกคนเห็นไหม ผิวมันเงาแบบสวยมากนะคะ แบบนี้ใส่หน้ากากไปก็คือพัง แต่เอาจริงๆนะ มันพังน้อยกว่าที่คิด คือต่อให้แบบเซตด้วยแป้งทุกอย่างไป มันก็มันก็หายอยู่ดีอะเออ อุ๊กรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันเลยทุกคน เอาจริงๆ เบอร์สาม อันนี้เบอร์สี่นะคะทุกคน ยังไงเดี๋ยวเราไปแต่งกันเลยนะคะ เป็น eye makeup แบบ cool tone กันนะคะ วันนี้ก็ใส่ชุดมานะคะ ให้เข้ากับสีที่อยากจะแต่ง เป็นสีที่ชอบมาก แต่แบบเพื่อนและคนรอบตัวทุกคนก็คือบอกว่าให้ลองแต่งตัวแบบมีสีสีบ้าง แต่สุดท้ายมันก็จะวกกลับมาที่โทนที่เราชอบเป็นปะ ใช้เป็นโทนนี้นะคะ ผสมกับอันนี้นะคะ ลงที่เปลือกตานะคะ บริเวณใต้ชั้นพับ หรือว่าเลยชั้นพับมาได้นิดหน่อย ถ้าเกิดว่าใครแบบ เขาเรียกว่าเนื้อที่ตาเยอะมากๆนะคะ ก็คือลงเลยชั้นขึ้นมานิดนึง ต่อมานะคะ อูก็จะใช้เป็นสีนี้นะคะ ที่เข้มขึ้นแต่ยังไม่เข้มสุดเนาะ ลงบริเวณหางตาตรงนี้นะคะ ให้ชิดโคนขนตาไปเลยนะทุกคน แบบนี้ แล้วก็ลงไปนะคะที่บริเวณ ชิดโคนขนตาด้านบนด้วย แต่อูลงแค่แบบส่วนปลายนะคะ เออ อุ๊กจะลงให้มันเฉี่ยวขึ้นนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เป็นคนชอบแต่งตาแบบ cat eye หรือว่าอะไรเงี้ยเหมือนอุ๊กนะ ก็แนะนำนะคะว่าให้ลงแบบตามรูปตาไปเลยปกติ หรือใครชอบแนวเกาๆตาตกแบบ droopy eyes ก็ลงตามรูปตาหรือว่าลงให้มันตกลงมา ตามเส้นตาธรรมชาติปกติไปเลยนะคะ เขียน inliner มา ทุกคนก็จะเห็นว่าด้านในของตาอุ๊กอะมันก็จะดูแล้วเหมือนมีความคมมากขึ้นนะคะ อุ๊กใช้อายไลเนอร์นะคะ Brow It รุ่นนี้นะคะ รุ่นที่หัวมันเป็นเหมือนปากกาเมจิกแบบนี้นะคะทุกคน ก็คืออุ๊กใช้ทั้งสีดำและสีน้ำตาลเลยนะคะ โดยอุ๊กจะใช้สีดำที่ inliner ด้านบน และใช้สีน้ำตาลนะคะ ที่ขอบตานะคะ ด้านนอกข้างล่างนะคะ ทีนี้เนี่ยอุ๊กก็จะใช้สีน้ำตาลในการกรีดอายไลเนอร์เหมือนปกติ ก็คือกรีดจากข้างในมาเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเลอะนี่ใช้มือ ใช้มือ blend ๆขอบนิดนึง ใช้นิ้วมือ blend ไปเลยค่ะ ตั้งแต่มันยังไม่แห้ง แบบนี้เห็นไหม แล้วก็ความ cat นะคะ อูก็จะเขียนไปให้มันตามทรง ตามเส้นของขนตาล่างอะเนี่ย เส้นของตาล่างตรงเนี้ยทุกคน มันเฉียงขึ้นไปประมาณไหน อุ๊กก็ให้มันล้อกันขึ้นไป เรียบร้อย ทีนี้ก่อนที่เราจะไปปัดขนตากันนะคะ อุ๊กก็จะมาใช้อายแชโดว์นะคะ จาก palette เบอร์สี่อันนี้นะคะ เป็นสีพลัมอันนี้กับสีเทาเข้มนะคะ แตะรวมกันสามสีในการที่จะ blend เส้นอายไลเนอร์ของเรานะคะ ให้มัน soft ขึ้นแล้วก็ดูละมุนขึ้นนะคะ เนี่ยก็คือใช้แปรงหัวตัดเหมือนกับแปรงที่เราเขียนคิ้วอะค่ะ ความง่ายก็คือแค่วาดไปบนขอบด้านบนนะคะของเส้นอายไลเนอร์ แล้วก็ blend มาจนถึงด้านในด้วยนะคะ แล้วก็ตรงหัวตาด้านในอะทุกคน อุกจะชอบแบบให้มันมีมีมุมนิดนึงตรงเนี้ยประมาณนี้ โอเค หลังจากนั้นนะคะ อุกก็ไปปัดมาสคาร่ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้วย Clio Q Lash Mascara อันนี้นะคะ เป็นมาสคาร่า favorite ของอุกเลยนะคะตอนนี้ เพราะว่าดูขนตาสิ ทำให้ขนตาแบบสะพรึงพรือทั้งหนาและงอนและยาวและทุกอย่างนะคะ นี้เรามาทาลิปกันนะคะ สำหรับลิปวันนี้อุกใช้เป็น combination ของ Tom Ford Lips and Boy นะคะ สี Evans ในการที่จะทาก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย Foreign Cause นะคะ รุ่นนี้อุกบอกเลยว่าอุกชอบมาก อุกแบบมีหลายสีเลยนะคะ อันนี้ลองตามพวกร้าน pre-order เกาหลีน่าจะมี อันนี้คือเบอร์ สิบเอ็ด นะคะ สี Nouveau ที่อุกจะใช้วันนี้ เดี๋ยวเราไปทาลิปกันค่ะ